เอ็ดดี้อัสดางยมนาคได้อธิบายเมื่อวันก่อนนะครับบอกว่าอีกแล้วเหรอ ที่แท้พิธาเป็นลูกครึ่งเขมร สมเพศไม่ไหว บอกพิธาโพสต์ไว้จริงหรือไม่ เขาโพสต์จริงไหม
อืม
ว่าคุณยายของเขาอาศัยอยู่ที่ตึกนี้มาเมื่อเกือบ1 ศตวรรษที่ผ่านมา เพราะความจริงตึกนี้คือศาลากลางเก่าเมืองพระตะบอง ซึ่งเคยเป็นบ้านพักของพระยาคทาธรธรณิน ในวงเล็บชุ่มอภัยวงศ์ ทว่าไม่มีโอกาสใช้งานเพราะกว่าจะสร้างเสร็จสยามก็ต้องยกดินแดนเมืองพระตะบองให้แก่ฝรั่งเศสท่านชุ่มอภัยวงศ์เนี่ยท่านเลือกที่จะอพยพครอบครัวและบุตรหลานข้าทาสบริวารกลับมาเป็นข้าราชการธรรมดาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
อืม
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามสกุลแก่สกุลนี้ว่าอภัยวงศ์ คุณพิธาโพสต์ว่าคุณยายอาศัยอยู่ที่ตึกนี้มาเกือบ1 ศตวรรษ แปลว่าคุณยายของพิธาเป็นคนเขมรงั้นหรอเพราะตึกเนี้ยพระยาคทาธรณินสร้างเอาไว้แต่ท่านเองก็ไม่ทันได้อยู่ต้องย้ายกลับมาไทยก่อนสร้างเสร็จ ส่วนถ้าจะบอกว่าพิธาอาจจะสับสนว่าคุณยายของพิธาน่าจะอยู่บ้านแฝดอีกหลังซึ่งตั้งอยู่ที่ปราจีนบุรีก็ไม่น่าจะใช่อยู่ดีเพราะตึกหน้าตาเกือบจะแฝดกันอีกหลังที่สร้างโดยเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างถวายในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านเจ้าของตึกเองยังไม่เคยใช้หรืออาศัยที่ตึกนี้เลยยายของพิธาเป็นใครอ่ะถึงเคยอาศัยอยู่ที่ตึกนี้โอ้ยเราจัดทัวร์ไหมพี่
ต้องมาติดตาม
ทัวร์บ้านคุณยาย
<laughs> จัดทัวร์เลยเหรอเออที่ไหนที่ปัตตะบองเลยไหม
เอาแค่ที่ปราจีนบุรีก่อนเข้าได้ครับก็ทำเหมือนข้ามแดนไปเพราะว่าอยู่ข้ามจากปราจีนบุรีไปก็ถึงแล้วครับมันติดกันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนดินแดนย่านนั้นเนี่ยเป็นมณฑลบูรพาของสยามประเทศนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดพระตะบองจังหวัดศรีโสพลจังหวัดเสียมราชนะครับตึกที่เห็นอยู่เนี้ยก็คือตึกที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรในขณะที่ดำรงตำแหน่งเจ้าพระยา
ไปได้ไหมมันเข้าได้ไหมมันเข้าได้ไหม อืมครับ อืม ครับ ครับ อืม
คทาธรธรณิน ต้องทำความเข้าใจว่า
อืม
เจ้าพระยาคทาธรธรณินเนี่ยมีสองท่าน ท่านแรกวงเล็บเยียชื่อเยียอันนั้นเป็นพ่อของท่านที่สองคือชุ่มอภัยวงศ์นะครับท่านเยียอภัยวงศ์เนี่ยนะมีเมียชื่อทิม ถ้าจะมีส่วนหนึ่งส่วนใดเกี่ยวกับพิธาเนี่ย ก็คือเมียของท่านเยียชื่อทิม
อืม
ท่านทิมเป็นแม่ของท่านชุ่ม
เออ อ๋อทับทิมทับทิมครับ
ท่านทิมเนี่ยเป็นแม่ของท่านชุ่ม
อืม
มันมีอย่างเดียวแหละที่จะเกี่ยวกับพิธาคือชื่อเหมือนกัน
ครับ
นะ
แล้วตระกูลของอภัยภูเบศรเนี่ยไม่ได้เป็นคนเขมรใช่ไหมเป็นถือว่าเป็นคนไทย
เป็นคนไทยเป็นข้าราชการ
อ่า ครับ
ของราชวงศ์จักรีนะครับรัชกาลที่1เนี่ยส่งไปเป็นผู้ปกครองเมือง้
ครับอืม โอ
พระตะบองนะครับตอนนั้นเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรวงเล็บแบน
ครับ ครับ
ก็คือท่านแบน
ท่านแบน
นะครับเป็นต้นตระกูลอภัยวงศ์
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเลย
ตั้งแต่รัชกาลที่ 1เลยสร้างกรุงเทพมาสัก
อ่าครับ
5-6 ปีเนี่ยนะครับก็เห็นว่าตรงนั้นไกลหูไกลตาไกลพระเนตรพระกรรณก็ส่ง
โอเค จริงๆจริงๆ
คนไปอยู่แทน
ถ้าตรงนั้นยังอยู่กับเราก็ยังเป็นประเทศไทย
ฮะเป็นจังหวัดพระตะบองคนที่นั่นยังพูดไทยจนถึงทุกวันนี้นะจำนวนหนึ่งยังเป็นคนไทยพลัดถิ่น
จังหวัดพระตะ อ๋อครับ ครับ อืมครับอืมนะครับ
นะครับ พญาคทาธรธรณินเนี่ยชื่อเยียนะครับเยียและตอนหลังมามีนามสกุลอภัยวงศ์แต่ท่านอยู่ไม่ทันใช้นามสกุลนะเพราะตอนท่านอยู่ยังไม่มีพระราชบัญญัตินามสกุล
ครับ เยียอืม อ๋อ อืม ครับ
ท่านเยียเนี่ยมีลูกชื่อชุ่มทั้งสองได้รับราชการในฐานะเจ้าเมืองพระตะบองทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ขึ้นมาถึงตำแหน่งเจ้าพระยาคทาธรธรณินทั้งคู่นะครับและต่อมาพอเนี่ยเจ้าพระยาอภัยภูเบศรวงเล็บชุ่มนะครับท่านเนี้ยพอถึงฝรั่งเศสปิดปากอ่าวไทยนะที่สมุทรปราการตอนวิกฤตการณ์รศ.112
อ่า ครับ
ท่านชุ่มนะฮะ เป็นผู้หนึ่งนะครับเป็นเสนาบดีผู้หนึ่งที่ถวายความเห็นต่อในหลวงรัชกาลที่
ครับ
5 ว่าควรที่จะรักษาพื้นที่สำคัญหรือเอกราชสำคัญของประเทศโดยการสละพื้นที่ส่วนน้อย ทำให้เราต้องสละดินแดนพระตะบองศรีโสพลและเสียมราชให้แก่ฝรั่งเศส
ใช่ อืม ครับ
ทีนี้ฝรั่งเศสก็ตุกติกก็ไปยึดเมืองตราดเมืองจันทบุรีไว้อีก
อืม
ตอนหลังเราก็ต้องเสียเพิ่มก็คือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับจำปาสักเวียงจันทร์หลวงพระบางนะฮะทีนี้ตอนฝรั่งเศสได้ พระตะบองไปแล้วเนี่ยก็คุยกับท่านชุ่มอภัยวงศ์ว่าอยู่ต่อเถอะ ฉันให้เธอเป็นเจ้าเมืองเหมือนเดิม
ครับ
ท่านชุ่มไม่อยู่ครับ รัชกาลที่5เนี่ยบอกท่านชุ่มว่าตัดสินใจได้เลยนะครับท่านไม่กำหนดไม่บังคับให้ท่านชุ่มเลือกนะครับว่าจะเอายังไง
อืม
ท่านชุ่มบอกว่า ขอไม่เป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย
อืม
ขอจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่5สยามประเทศและราชวงศ์จักรี
ครับ
ก็อพยพผู้คนเดินมา
ครับ
มีช้างมีม้ามีเกวียนมีรัฐแทะนะปัจจุบันรัฐแทะซึ่งหน้าตาคล้ายๆเกวียนของท่านเนี่ยยังอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครที่วังหน้าข้างธรรมศาสตร์ตรงสนามหลวง
ครับ
ไปดูกันได้นะครับ
อืม
ท่านมาในหน้าฝนนะครับนะเดินกันมานะแล้วมาถึงปราจีนบุรีก็เห็นว่าภูมิประเทศใกล้เคียงกับพระตะบอง
ครับ
พระตะบองเนี่ยทำไมรัชกาลที่1จึงส่งท่านแบนอภัยวงศ์ไป ปกครองที่นั่นเพราะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำพี่ยอด
อืมครับ
มันมีแม่น้ำนะครับอยู่สายหนึ่งแล้วก็เป็นที่ราบลุ่มปลูกข้าวได้อุดมสมบูรณ์มาก
อืม โอ
มีคำกล่าวว่ามีพระตะบองเมืองเดียวก็เลี้ยงข้าวได้ทั้งเขมร
้
พอท่านเดินมาแล้วเจอปราจีนบุรีลักษณะคล้ายกันมีแม่น้ำแล้วก็เป็นพื้นที่
ครับ อืม
ท้องทุ่งอุดมสมบูรณ์ท่านจึงเลือกไม่เข้ามาบางกอก
ครับ
ท่านกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่5ว่าจะอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงซาบซึ้งพระราชฤทัยมากที่มีข้าราชการซึ่งจงรักภักดีขนาดนี้นะครับท่านก็เสด็จไปปราจีนบุรีนะครับท่านชุ่มอภัยวงศ์เนี่ยก็
ครับ
รับเสด็จแล้วก็พาไปที่ดงศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นเมืองโบราณนะครับแล้วก็เห็นว่าเวลาเจ้านายมาเนี่ยท่านทรงลำบากเนาะก็เลยสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งหน้าตาเหมือนบ้านคุณยาย หน้าตาเหมือนบ้านเก่าคุณยายเกือบจะ 100% ตั้งอยู่ตรงนั้นเลยโดยที่ไม่ได้สร้างเพื่อจะอยู่เอง
<chuckles> อืม อภัยภูเบศรเลย ครับ อืม
สร้างด้วยความจงรักภักดีว่าเอาไว้เวลาที่ในหลวงเสด็จมาจะได้มีที่ประทับแรมที่สะดวกแก่ท่าน
ครับ
แต่ว่าระหว่างสร้างอยู่นั้นก็สิ้นรัชกาลที่5เสียก่อน มีหนึ่งรัชกาลที่เคยเสด็จไปประทับแรมก็คือในหลวงรัชกาลที่6นะครับซึ่งยังคงสืบสานความรักที่มีต่อท่านชุ่มเหมือนกับสมเด็จพระบรมชนกนาถก็คือรัชกาลที่5 เมื่อถึงคราที่มีพระราชบัญญัตินามสกุลในหลวงรัชกาลที่6จึงพระราชทานนามสกุลให้แก่สมาชิกในสกุลของท่านชุ่มนะบอกว่าให้นามสกุลอภัยวงศ์
ครับ อือหือครับ
นะครับ นะ และตึกนี้ก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันได้รับการอนุรักษ์และขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วปัจจุบันใช้เป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรบ้านคุณยายที่พัตตบองเนี่ยหน้าจั่วจะเป็นสามเหลี่ยมแหลมครับแต่ว่าบ้านแฝดคุณยายที่ปราจีนบุรีจะเป็นหลังคาโดมเล็กๆตรงหน้าจั่วเป็นหลังคาโดมเล็กๆนะครับถ้าดูรูปจะให้สังเกตตรงนี้อันนี้พัตตบอง
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะว่าไอ้จั่วที่ยื่นออกมาเป็นจั่วหลังคาแหลมนะครับถ้าเป็นที่ปราจีนบุรีไอ้จั่วที่ยื่นออกมานั้นจะเป็นหลังคาโดมซ่อนอยู่หลังหน้าบันโค้งๆนี้หน้าบันที่นี่จะเป็นรูปต้นปาล์มนะครับแล้วก็หน้าตึกจะมีต้นปาล์มขึ้นอยู่ซึ่งเป็นต้นปาล์มที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่มอภัยวงศ์ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยที่ท่านสร้างเรือนนี้เสร็จ
อ่าอ่า อ๋อครับ อืม ครับ ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าภูมิใจนะครับว่าข้าราชบริพารของพระองค์ในสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
นะท่านต้องไปเป็นเจ้าเมืองเมื่อไปปกครองเมืองแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงท่านก็เอาคนไทยกลับมา
จริงๆเป็นใหญ่เป็นโตสวยสุขก็ได้นึกออกไหมฝรั่งเศสก็บอกว่าอยู่ต่อเลยเพราะว่า
ถูกไหม ก็ได้ แยกตัวออกไปเลยก็ได้ทำอะไรต่างๆก็ได้
ฝรั่งเศสบอกให้อยู่ต่อให้เป็นต่อนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าก็ท่านเป็นเชื้อสายคนที่ปกครองเมืองพัตบองมาตั้งแต่รุ่นท่านแบนสมัยรัชกาลที่1 ถึงรัชกาลที่5พี่
อ่า อ่าใช่ไหม อ๋อ
100 กว่าปีเหมือนกันนะ
ก็หลายชั่วอายุคนแล้วอืมครับ
เพราะฉะนั้นคนทั้งเมืองพัตบองก็นับถือท่านชุ่มบุญนาคไอ้ท่านชุ่มอภัยวงศ์
ครับ อภัยวงศ์ใช่ไหมแต่ท่านก็เลือกว่าท่านจะไม่เป็น
แต่ท่าน
ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายโอ้โห
บ่าวสองนาย คือนึกออกไหมว่าบรรพบุรุษมาอยู่ที่นี่เพราะพระบรมราชโองการ
เห็นไหม โอ้โห ครับ ครับ
พอมาถึงรุ่นตัวเองจะเอาความสุขความสบายได้ยังไง
อืม
อายต่อบรรพบุรุษ
โอ้โห
อายต่อแผ่นดินอายต่อพระเจ้าแผ่นดินที่
ท่านก็กลับมาที่ปราจีนบุรีแล้วก็มาสร้างใหม่
มีพระมหากรุณาธิคุณ แล้วกลับมาเนี่ยก็ถ้ามาบางกอกก็ตำแหน่งใหญ่โตนะพี่
ใช่ไหม อ่า
เลือกที่จะอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวที่ปราจีนบุรีเพื่อจะได้ไม่ต้องมามีข้อขัดแย้งใดๆกับผู้มีตำแหน่งในบางกอก
ครับ ไม่ต้องมาแย่งเก้าอี้กัน
นึกออกไหมข้าราชการมันจะแย่งเก้าอี้กันนะครับมันท่านเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่5ท่านจึงรักมากไงท่านเสด็จไปหาไปเป็นกำลังใจแล้วก็เลื่อนจากการเป็นเจ้าพระยาคทาธรธรณินทร์ขึ้นเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
<laughs> อ่า ฮะ นี่โอ้โห ครับ ครับ อืม อืมโอ้โห
นะครับ นั้นสิ่งที่ทิมอาจจะมีคือบ้านคุณยายแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มเข้าไปในตัวทิมก็คือความจงรักภักดี
ครับ ครับ
และความซื่อสัตย์สุจริต
อืม อืม
แม้เพียงคำพูดและเรื่องเล่าก็ต้องซื่อสัตย์สุจริต
ครับ